ก่อนพวกเรา
อยู่ตรงเขามึงลงเขาให้หมดเลย
พี่รถพังพี่รถพังพี่รถพังมีใครรับได้ไหม
มันลงแล้ว
กบมีเทลฟิกโอ้โหผวา
มัน อ้อมมาถนนเส้นบนนะ มันอ้อมมาถนนเส้นบน
วงกูใกล้ใกล้กับป้ายวงกูใกล้กับป้ายลงมาให้หมดลงมาให้หมด
คนดูปั่นเกิน
ข้างบนลงไม่หมดคันขาวสองสามคันนะข้างบนอ่ะ
มึงอย่าไปเล่นเนินนะมึงอย่าไปเล่นเนินนะมันจะเล่นตรงเนินเห็นปะ
ไฟเยอะมึงพยายามเลย
ไอเบลไม่ใช่นั่งเชียร์อยู่เลยนะเบลนะ
รวม
ไม่มีใครรถมันอยู่ข้างนอกเยอะเลยนะรถมันอยู่นอกวงเยอะ
อยู่นอกวงเยอะมึงที่
ระวังบนเนินนะระวังบนเนิน
ป้ามีคนไปวางไหม
เขาอยู่กูวางอยู่กูวางอยู่กูวางอยู่
รวมกันก่อนรวมกันก่อน
เอายิงฟรีล่ำดิยิงฟรีล่ำดิล่ำดิ
ถนนจะขึ้นไป
บูบี้อยู่ไหนบูบี้ไอรีนอยู่ไหนไอรีน
ที่บ้านเราไม่มีเลยเราสวยมาก
มาบ้านเราอยู่หลังอันนี้นะป้ายเขียวอ่ะ บ้านเราอยู่หลังป้ายเขียวนะมันมีตัวหลุดอยู่ตัวหนึ่งนะ
รถเอาศพมันออกมันออกรถเอาศพ
ไอรีนรับเพื่อนหน่อยไอรีน
นึงนะพี่ซิลิน
พี่มีสองคันมากดบ้านเราพี่ซิลีพี่ซิลี
ไอรีนอยู่ไหนมีศพไหมเดินมาหน่อยบนเขาก็ได้
สวย
รับเพื่อนอยู่ข้างล่างอยู่หลังเพื่อนหลังไฟหลังไฟ
พี่เอาปืนที่อยู่แล้ว
มันวางEMP ไม่โดนนะไม่โดนไม่โดนไม่โดนพังเฮียอะไรอ่ะ มึงดิพังไอ้ควาย
โอ้ยมีบัฟด้วย
เพื่อนได้ไหม
รับหนูหน่อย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 แท็กคันขาวอ่ะล้อเหลืองอ่ะรับหน่อยรับหน่อย
สองปืนโล่งสองฝั่งหลังบ้าน
เฮ้ยมึงเอาศพออกให้ได้มันยังไม่มีศพออกเลยตอนนี้
รถเข้าออกมาศพดึงมา
ศพแล้ว
พี่ซิลีต้องช่วย ไปรถเร็วรถอ้อยขอบ้านเขาขอออกคนนึงบ้านเขาขอออกคนนึง
ฮัลโหลอันยองอันยองกูตกรถบนเขาอันยอง
ดิมาเล่นตรงถนนให้หมด
เอา รับพารู้ดิ
กูตกรถบนเขากูตกรถบนเขา
เขาไหนเขาไหน
บนเขาเขาข้างบนที่มันจะเล่นกันอ่ะ
ยองยอง
เขาไหนวะพี่
โอเคไหนวะอีซีลินไม่เห็น
เอาพี่ซิลินมาดิ
ออกมาเยอะแล้วเอาศพออกเยอะแล้ว
กูเห็นแล้วกูเห็นแล้วเห็นแล้ว
หนูวิ่งไปขึ้นได้พี่หนูวิ่งขึ้น
โอเค
ไม่เป็นไรให้กูกลางไฟเลยไหม
อยู่นิ่งไม่ได้เพราะตัวปืนที่อยู่นิ่งไม่ได้
เบลเล่นแทนรออะไรอ่ะ
มา
เอาศพไปเอาศพไป
เฮ้ยขึ้นเลยหน้าแดงหน้าแดงแล้ว
มันตามนี่ว่าโดนปืน
ขึ้นมาขึ้นมามันหน้าแดง
ควักไม่ขึ้นพี่ขึ้นไม่ได้
ปืนล้ม
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ยกลางไฟเติมหน่อย
กูเอาศพกักอยู่นะแป๊บนึงแป๊บแป๊บ
โอ้โห
มาเอามันออกเยอะ
เหี้ย
เพื่อน
แสบคอแทน
เพื่อนเอาเพื่อน
ศพเพื่อนเราออกนะมึงดูเห็นไหมมันเอาซุ่มหมดเราออกอะ มันตัวนะ
โอ้โห
มันหมดแล้วมันหมดแล้ว ซ้ำมาหน่อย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 โทษโทษ ชบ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  โอ้ยเฮียเพื่อนดูกูก่อ เอาศพมันออกเยอะลีเลย
โอ้ยสวยเบล
ไหวแล้วไหวแล้ว
น้ำเทรีเพื่อนก่อนน้ำเทโฟกัสเพื่อนน้ำเทโฟกัสเพื่อนอย่าเล่นแยกน้ำเทโฟกัสเพื่อน
ไอ้เอ้ย ไอ้
เรียกนะถ้าไม่ไหวเรียกเลย
อันยองเป็นไงบ้างอ่ะ
ไอ้ปืนอยู่กูไล่ปืนอยู่ หนีปืนมันหนีปืนมันหนีแล้วปืนมันหนีแล้วปืนมันหนีแล้ว
โอเค ไหวเป้าน้อง ไหวเป้า อ้าว
โห
เอาเพื่อนเนี่ยเพื่อนเซลสวยชุบเลยชุบเลย คุยเลย
พี่ยองเดี๋ยวหนูเอาศพออกไปฝั่งขวานะไม่ได้ไปฝั่งพี่นะ
ดึงศพออกดึงศพออกชุบน้องหน่อยชุบน้องหน่อยชุบน้องหน่อย เป็นตัวชุบหน่อยเพื่อนเป็นตัวชุบหน่อยมันไม่ไหวไอ้เหี้ย มึงจะเปลี่ยนใครมากี่คนแล้วมึงก็ไม่ไหวหรอกไอ้เหี้ย ตายป่ะตายป่ะ เอามาเอาศพหลังบ้านหน่อย กลางไฟคืนมาเอาศพหลังบ้านหน่อย
โหอย่างลั่นอ่ะ
เอาศพ
กลืนละกลืนละคนดู
ไปออนฟุตอยู่
ชิวๆอ่ะ
มาได้ไหมเนี่ยรถที่อยู่ตรงเขาฝั่งนู้น
ฮัลโหลอุ้มไปดิพี่
เพื่อนเข้าวอดี
เข้าวอเข้าวอกักกลางไฟก็ได้พี่
เข้าวอกัก
พี่ไม่ต้องอ่ะพี่ไม่ต้องแล้วพี่
กลางไฟตอนนี้เอาศพมากกลางไฟให้หมดมาคุมศพกลางไฟคนนึง
มากลางไฟนี่ตรงกูเนี่ยทีนี้เรียกเพื่อนมาตรงนี้มันโล่ง
มากกักตรงไอ้เชอหลังไฟเพื่อน มาหลังไฟหลังบ้านได้ยินป้าตามเสียงมา
มันจะจุ่มไปปิดหน่อยหลังบ้านปิด
มันจะจุ่มมันจะจุ่มเชอเดี๋ยวมึงวาง EMP ได้มึงวางนะ
ถือศพหน่อย
ตายจริงก็ได้นะ
เฮ้ยศพหายไปไหนศพหนึ่งวะเชอ
มึงอย่าถือศพเล่นมึงเอาศพมาไว้ตรงนี้
เฮ้ยศพแคสเหรอหรืออะไรอ่ะศพหายไปศพหนึ่งอ่ะ
เล่นแค่บางคนพอเล่นแค่บางคนพอ
มาตอมอปะวะ เฮ้ยศพกูถืออยู่ดีๆก็หายเมื่อกี้อ่ะศพหนึ่งอ่ะ
อันนี้เจอแก๊งอะไรครับคุณดูสีเทาเนี่ย แก๊งอะไรอ่ะ
ไอ้เชี่ยมึงบอกเพื่อนเข้าวอนเฮ้ยชิบหายละกูกดผิด
มึงบอกเพื่อนเข้าวอด้วยดิถูกแล้ว ตรงกลางอ่ะใครอยู่ตรงกลางบอกเพื่อน
ฮัลโหลบอกเพื่อนเข้าวอหน่อยบอกเพื่อนเข้าวอหน่อยตรงกลาง
เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอก
DieX เหรอโหเยส
โอเคโอเค
อาดีวะ
ไหวไหม
มาจากไหนเนี่ย
แล้วแหละชนะแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว
มึงมากักข้างหลังเนี่ยเอาศพมากักข้างหลังตรงกูเนี่ยศพมันหายไปไหนกันหมดวะไอ้เหี้ย หมดป่ะหมดไหม
ไอ้ดอกบ้านเล่นดิ
ทำไมศพเขา